สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นเกม Infinite Flight นะครับ ซึ่งเกมก็จะเป็นแบบบังคับเครื่องบินนะฮะ ก็จะมีอยู่โหมดโซโล่แล้วก็โหมดออนไลน์นะครับ โหมดออนไลน์ก็จะเปรียบเสมือนของจริงเลยนะฮะ ก็มีเครื่องบินหลายลำต่อคิวกันขึ้น เดี๋ยวเราจะไปดูโหมดโซโล่กันก่อนนะฮะ นี่ครับ เครื่องบินก็จะมี อันนี้คือผมเปิด วี ไอ พี แล้วนะครับ ก็จะมีเยอะหน่อยนะฮะ คนที่เปิดยังไม่เปิดก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่เครื่องบินอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะฮะ ไปดูที่ Airbus นะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นนะฮะ หลายสัญชาติ งั้นเราเข้าไปที่โหมดโซโล่กันเลยนะครับ ในโหมดโซโล่ก็คือเราสามารถมาซ้อมก่อนที่เราจะไปเล่นโหมดออนไลน์ หรือเราจะเล่นในโหมดในตัวของเราเองนะครับ ก็คือโหมดโซโล่ก็จะเป็นการหัด take off หรือ landing นะครับ ในโหมดนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆอาจจะไม่มีให้เลือกมากนะครับ หรือผมอาจจะไม่รู้เท่ากับคนที่เขาเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ เขาอาจจะรู้เยอะกว่าเรานะครับ แต่สำหรับผมก็ทำตามคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ของผู้ติดตามนะครับ บอกว่าอยากให้ทำสอนวิธีการเล่นหน่อยนะฮะ ซึ่งเราก็จะลองมาดูกันว่าเราจะสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไปรันเวย์ที่ ยี่สิบห้า ซี นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอเรดาร์นะครับ ซึ่งหน้านี้เราจะดูตรงคานบังคับเป็นหลักนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่เป็นมุมมองห้องนักบินครับ ก็เหมือนจริงพอสมควรนะครับ แต่ปรับไม่ได้นะครับ นี่มีทุกอย่าง มีจอ control อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่คือตัวของเครื่องบินที่อยู่ด้านนอกนะ ตอนนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ ในส่วนของการเล่นนะครับ เราก็จะแล้วแต่คนชอบนะ บางคนเขาก็จะเปิดแฟลชก่อนขึ้นบินนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแฟลชที่เราพูดถึงนะครับ คือไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวลู่ลมนะครับ หรือเป็นตัวถ่วงให้มีแรงต้านในขณะที่ลง landing หรือ take off นะ ถ้าเราชักมาเยอะๆนะฮะ ประมาณสอง มันก็จะไหลลงมาครับ เพื่อจะดันลมช่วยกันเครื่อง take off หรือ landing นะฮะ ถ้าเราเปิดเต็มเลยปุ๊บ ปีกก็จะยาวขึ้นอีกนะ ถ้าเราเก็บเราก็เก็บไปที่ศูนย์เลยนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้คือสปอยเลอร์นะ spoiler arm นะ สปอยเลอร์ก็จะช่วย ในการ ช่วย flap อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้า flap ตัวเดียว จะไม่ได้นะครับ เราต้องใช้สปอยเลอร์คือไอตัวนี้นะ กันเวลาเครื่อง landing นะครับ ช่วยเวลาเวลา landing แล้ว ลงจอดแล้วจะต้านลมช่วย flap อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ cargo หรืออาคารเทียบผู้โดยสารนะฮะ เราต้องไปอยู่ที่ gate นะครับ แล้วค่อยๆ weight balance น้ำหนักลงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในคอยดูในคลิปที่สองครับ ส่วนนี้คือ การ weight balance น้ำหนักที่ผมพูดถึงนะฮะ ตอนนี้น้ำหนักเราเยอะ ถ้าเราอยากให้มันเบา แล้วก็ผ่อนลงมาฮะ เห็นไหมฮะ ตัวสีเขียวๆ ถ้ามันน้ำหนักเกินมันจะไปขึ้นเป็นตัวสีเหลืองๆนะฮะ ก็คือน้ำหนักสูงสุดของเครื่องบินลำนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น ทัศนวิสัยนะฮะ มองเห็นได้ห้าสิบกิโล หรือเราจะเอา สิบกิโลก็ได้นะฮะ แต่มันจะมัวมัวเหมือน มีหมอกอยู่ตลอดเวลานะ ส่วนนี้คือแรงลมนะครับ อันนี้แรงลม อ้าว นะฮะ แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็ถ้าเราจะทำการ landing ก็กด calibrate หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะดูไอตัว yoke นะฮะ ตัวคันโยกมัน มันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตาม ที่เราต้องการนะครับ ส่วนการ landing นั้นแล้วแต่คนจะถนัดนะครับว่าจะชอบ landing แบบไหน เพิ่มความเร็วหรืออยู่ที่ศูนย์นะฮะ เราไปลอง landing กันดูครับ ไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่า นี่ครับเป็นมุมมองประมาณนี้ในมุมมองเครื่องบินนะ ถ้าเรา landing แล้วมากดที่ นี่ฮะ เป็นรูปอยู่ฮะ ก็จะมี take off short flight นะครับ แล้วก็ลองดูครับ เครื่องบินเราก็ค่อยๆลงมาฮะ ลงมาเชิดหน้าขึ้นครับ พอเราลงสุดเราก็กดให้ เครื่องมันถอยหลังครับ เพื่อจะเบรกช่วยอีกแรงหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดเบรกเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นแบบ จะอาจจะไม่ เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนกัน ผมก็เพิ่งฝึกเล่นเหมือนกันนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ